เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์แรก 1 กระดาษ A4 2 ปากกาไว้ออกแบบ 3 ลวด 4 ปืนกาว 5 กาวใส 6 กากเพชร เริ่มจากการวาดรูปออกแบบ วาดให้ครบทั้งสองข้าง พอวาดครบทั้งสองข้างก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ บีบกาวร้อนลงในแบบร่างให้ครบสองข้างตามที่ร่างไว้ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ออกมาทั้งสองข้างเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปพอกาวแห้งก็นำมาแช่น้ำจนกระดาษเปื่อยแล้วก็ลอกออกให้เป็นรูปเป็นร่างที่บีบกาวไว้นะคะ พอลอกกระดาษออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็ทำการผสมสีเทกาวน้ำใสผสมกับกากเพชรลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็มาทาลงตัวชิ้นงานทั้งสองอัน แล้วก็พอเสร็จแบบนี้นะคะ ก็จะรอให้ชิ้นงานแห้ง พอชิ้นงานแห้งเสร็จปุ๊บก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ